ครับ สวัสดีครับวันนี้ช่อง เจาะหวยเด่นหวยดังนะครับวันนี้ จะนำเสนอในเรื่องของหวยอีกแล้วนะครับท่าน หวยที่ว่านี้ก็คือ หวยจาก Facebook จากเพจต่างๆนะครับที่ ในแต่ละงวดก็จะมีตัวเลขให้มานะครับว่าเลขดังเลข จะออกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็มีถูกบ้างผิดบ้างนะครับธรรมดานะครับเรื่องหวยไม่มีใครรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากที่เรารวบรวมกันมานะครับจากสถิติ ในเพจใน Facebook นะครับก็จะมี เพจที่มีความแม่นยำค่อนข้างจะ ถูกบ่อยว่างั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่เราเล่นเองหรือว่ารวบรวมหรือว่าจากพูดกันมาต่อปากนะครับว่าเพจนั้นให้แม่นนะเพจนี้ให้แม่นนะ เจ้านี้ให้แม่นนะครับก็รวบรวมมานะครับสัก5เพจนะครับ ครับก็นี่เลยนะครับ เพจแรกนะครับก็โด่งดังงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับครูบาบุญชุ่มคนสุรินทร์นะครับ บ้านไผ่เมืองพลนี้หลายงวดติดต่อกันแล้วนะครับ และก็5เชฟต้นคนเชียงใหม่อันนี้ฮือฮานะครับหลายหลายหลายงวดแล้วนะครับ รอนะหลายท่านนะครับท่านผู้ชมนี่ก็รอเจ้านี้นะครับว่าเมื่อไหร่จะออกมา ของปลอมก็มีนะครับของปลอมออกมาเพียบเลยนะครับตนไม่รู้ว่าตอนนี้สรุปอันไหนปลอมอันไหนจริงนะครับ อันนี้ทาง ช่องเจาะหวยดังหวยเด่นของเรานะครับสรุปรวบรวมมาให้ก็จะมี5เพจนี้นะครับที่คิดว่าจะเข้านะครับแล้วก็ ถึงวันนี้นะวันที่25หรือ24นะครับก็มีบางเจ้าให้มาแล้วนะครับ นะมีบางเจ้าให้มาแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า งวดวันที่1มีนาหรือว่างวดวันที่16มีนานี่ ในแต่ละ เพจนี้เขาให้อะไรแล้วออกอะไรกันบ้างครับอันไหนโดนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงนะครับของแต่ละเพจว่างวดที่ผ่านมา แม่นหรือว่าถูกยังไงเข้ายังไงบ้างนะครับเริ่มจากเพชรกล้าเด็กชาย นำโชคนะครับงวดวันที่16มีนานะครับให้46นะครับ ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ46ข้างบนนะครับ ต่อไปพระครูบาบุญชุ่มนะครับ46ให้46นะครับ ปรากฏว่าเข้าเต็มๆอีกเหมือนกันนะครับบน46นะครับ คนสุรินทร์นะครับให้46ก็เข้า46อีกเหมือนกันนะครับ เข้ามาติดๆกันเลยนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ มี งวดวันที่1 มีนานะครับ89ก็เข้า89นะครับ สุดท้ายของเซฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ2 งวดซ้อนเลยนะครับ วันที่16 มีนา77ก็เข้าไปเต็มๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า5อันดับที่เรา นำมาเสนอกับท่านผู้ชมนะครับก็จะเห็นว่า แม่น เข้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้ากันนะครับแล้วก็คนก็จะติดตามกันนะครับหากันนะครับในตามเพจตามไลน์ต่างๆนะครับ ก็สำหรับงวดถัดไปนี่ก็คือวันที่1หรือว่าวันที่2 เมษายนนี้นะครับไม่รู้ ว่า เจ้าไหนจะเข้าอีกหรือเปล่าครับในบรรดา5อันดับที่เรา จัดอันดับให้นะครับก็คอยติดตามดูนะครับแล้วก็ ถ้าใครจัดตามแล้ว ก็ขอให้มี ดวงนะครับก็ขอให้เข้าเต็มๆนะครับ ขอโชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ